สวัสดีครับ นี่คือ insight News CEO สาว jennie BLACKPINK ยังคงทำลายสถิติ Billboard Hot 100 อย่างต่อเนื่อง กลายเป็นศิลปินเดี่ยว Kpop หญิงสุดฮอต ในวันที่ 9 มกราคมตามเวลาท้องถิ่น Billboard ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเพลง One of THEGIRLS ของ The Weeknd Jennie และ Lily Rose Depp จากเพลงประกอบซีรีส์ HBO The Idol ขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ที่อันดับที่ 69 ติด Hot 100 ในสัปดาห์ที่ 2 ของชาร์ต ด้วยความสำเร็จนี้ jennie ได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยว Kpop หญิง ที่ติดชาร์ตสูงสุดในประวัติศาสตร์ของ Hot 100 ซึ่งทำลายสถิติก่อนหน้านี้ที่อันดับที่ 70 ที่สร้างโดยซิงเกิลเดบิวต์โซโล่ของเพื่อนร่วมวง rosé อย่าง On the Ground ก่อนหน้านี้ jennie ขึ้นแท่น CEO สาวหน้าใหม่ หลังก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตัวเองภายใต้ชื่อสังกัด OA ที่ย่อมาจาก Odd Atelier เป็นที่ที่มีจุดหมายเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่น่าดึงดูดใจในรูปแบบที่แตกต่างจากปกติหรือที่คาดหวังเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพียงไม่นานหลังจากนั้น YG Entertainment ซึ่งเคยเป็นต้นสังกัดเก่าของ jennie ก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าสมาชิก BLACKPINK ทั้ง 4 คนตัดสินใจจะไม่เซ็นสัญญาพิเศษกับต้นสังกัดสำหรับกิจกรรมเดี่ยวของพวกเขา แต่ยังคงทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันในอนาคต อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ